สวัสดีครับ ผมหม่อมถนัดหิวนะครับ วันนี้ผมจะพามาแข่ง กินจุ กับ ขาหมูจานยักษ์ นะครับ อ่ะเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันนะครับ ไปเลย ขาหมูจานยักษ์ อ่ะนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาจัดเลยนะครับผม นี่เลยครับ ขาหมูนะครับ ขาหมู ว้าวน่ากินนะครับ ขาหมูมันมัน นี่ครับ ขาหมูต้องมีหนังนะฮะ กินขาหมูต้องมีหนังนะฮะชอบ เวลาผมกินขาหมูเนี่ย ผมชอบกินหนังนะฮะเนี่ย บอกเลยว่าพลาดไม่ได้เนี่ย ขาหมูนี่ครับ นี่เลยครับ บอกเลยว่า พลาดไม่ได้ครับกับ ขาหมูเนี่ยฮะชอบนี่เลย หนังมันมัน แล้วก็ นี่ครับ ไก่ทอดเฟรนช์ฟรายนะฮะ นี่เลยครับว้าวไก่ทอด ไก่ทอดเฟรนช์ฟรายนะครับ แล้วก็ น้ำจิ้ม นะครับ น้ำจิ้มขาหมู จัดไป ขาหมูจานยักษ์ นี่ครับโว้ ขาหมูจานยักษ์นะครับ ก็มีขาหมู มีไก่ทอดแล้วก็มีเฟรนช์ฟรายแล้วก็น้ำจิ้มฉ่ำๆโว้เยอะมาก นี่ครับ ผมทำได้แน่นอนนะฮะ เอ๊ะทำไมมันน้อยจังอ่ะ เนี่ย ไม่เห็นไม่ค่อยไม่เห็นเยอะเท่าไหร่เลย มันจะกินอิ่มไหมเนี่ยโห อาหารจานยักษ์เนี่ยมันต้องเยอะเยอะ โอ้โหดูของผมสิเนี่ย อะไรเนี่ย ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ โอ้โห เนี่ยก็มันน่าอร่อยมันต้องเยอะๆเนี่ย ผมเนี่ย ของผมเนี่ยมันผมมากินเก่ง โอ้โหดูนี่ แค่นี้ก็เยอะแล้วโห จัดไปเลย เดี๋ยวผมจะทำได้ไหมเดี๋ยวดู
Three, two, one, go!
Oh yeah, oh yeah, I got that ring, oh yeah. เชื่อนางฟ้ามีจริง everything is oh yeah. คือหนึ่งในแก๊งนางฟ้า จะใครคว้าลงมา oh yeah, oh yeah. ถ้าผมเดินดิน oh yeah. เข้ามาทำตาปิดปิดดูกระทิง oh yeah. ดูกระทิง oh yeah. มันน่าพุ่งชนจริงๆ oh yeah, oh yeah.
เป็นคนเดินดิน oh yeah ชอบแคปอยู่จริงๆ everything is oh yeah ผมทำจริง no cap โยกันเป็นจ้าจ้า everybody oh yeah สุดท้ายต้องโดนลอยแพบินบินบินกับฟ้าแต่ว่าได้ก็ oh yeah กำลังล่าเริง oh yeah สุดที่กับใครคว้ามันจะ fucking oh yeah นั่นก็นางฟ้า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 นางฟ้านางฟ้าตัวผมเป็นโจรมันจะสนเอานะเธอถนัดเดินบนฟ้าผมถนัดเดินบนม้ารถถนัดคบช้าช้าซอยโจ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 อะคิโจตันละลา I got that ring oh yeah เชลนางฟ้ามีจริง everything is oh yeah คือหนึ่งในแก๊งนางฟ้าก็จะใครคว้าละลา oh yeah oh yeah แล้วผมเดินดิน oh yeah เข้ามาทำตามปิ๊งดิกระทิง oh yeah ดูกกระทิง oh yeah มันน่าพุ่งชนจริงๆ oh yeah oh yeah
ความรักอ่ะจะเกิดขึ้นได้ก็เพราะมีคนสองคน แต่ความรักอ่ะจะไม่เกิดขึ้นเลยถ้ามีคนสองใจ บาย น้ำผู้ใหญ่มิกซ์ลีนชื่อนี้มีแต่เจ็บ
บิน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 จะบนดินขึ้นไปเย็นนางฟ้าพี่พี่คนจริงเรียกจนน้องอ่อนเพลียจนน้องอ่อนล้าอยากเจ็บกูยังไม่ยิ้มให้พี่แต่พี่ล็อกเป้าพี่ก็ต้องเล่นซี่น้อง friendly ก็มาซีด้วยกันทางแสบทางชาติโอ้โหจักรจี้จักจักรจี้จักจักจักรจี้น้องก็ได้ซีแต่ก็ขยี้ใจสักหลังแรงรถซื้อขยี้ไปก็แค่ต้องการความรักไม่ได้เรียนอะไรพอพี่จะหล่อเหลาไม่ต้องเชื่อใจแล้วไม่ต้องมาส่งสารจะเป็นจับไปเพื่อแทนแม่ชาติพี่น้องก็ใจมีอยู่มีอยู่ถึงจะพูดไม่ค่อยชัดแต่บอกว่ามีอยู่มีอยู่จูจูน้องคนน่ารักนะคนจะขี้ขู่ขี้ขู่อันนั้นเน่ตัวอิจฉาก็เป็นเวอามีอามีดาฟื้นโซนาซีกาโว Oh yeah oh yeah I got that ring oh yeah เชลนางฟ้ามีจริง everything is oh yeah คือหนึ่งในแก๊งนางฟ้าก็จะใครคว้าละลา oh yeah oh yeah แล้วผมเดินดิน oh yeah เข้ามาทำตาปิ๊งปิ๊งเด็กกระทิง oh yeah ดูกกระทิง oh yeah มันน่าพุ่งชนจริงๆ oh yeah oh yeah เป็นคนเดินดิน oh yeah ชอบแคปอยู่จริงๆ everything is oh yeah ผมทำจริง no cap โยกันเป็นจ้าจ้า everybody oh yeah สุดท้ายต้องโดนลอยแพบินบินบินกับฟ้าแต่ว่าได้ก็ oh yeah กำลังล่าเริง oh yeah สุดที่กับใครคว้ามันจะ fucking oh yeah นั่นก็นางฟ้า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 นางฟ้านางฟ้าตัวผมเป็นโจรมันจะสนเอานะเธอถนัดเดินบนฟ้าผมถนัดเดินบนม้ารถถนัดคบช้าช้าซอยโจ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 อะคิโจตันละลา Oh yeah oh yeah I got that ring oh yeah เชลนางฟ้ามีจริง everything is oh yeah คือหนึ่งในแก๊งนางฟ้าก็จะใครคว้าละลา oh yeah oh yeah แล้วผมเดินดิน oh yeah เข้ามาทำตาปิ๊งปิ๊งดิกระทิง oh yeah ดูกกระทิง oh yeah มันน่าพุ่งชนจริงๆ oh yeah oh yeah
ความรักอ่ะจะเกิดขึ้นได้ก็เพราะมีคนสองคน แต่ความรักอ่ะจะไม่เกิดขึ้นเลยถ้ามีคนสองใจ บาย น้ำผู้ใหญ่มิกซ์ลีนชื่อนี้มีแต่เจ็บ
Oh yeah oh yeah I got that ring oh yeah เชลนางฟ้ามีจริง everything is oh yeah คือหนึ่งในแก๊งนางฟ้าก็จะใครคว้าละลา oh yeah oh yeah แล้วผมเดินดิน oh yeah เข้ามาทำตาปิ๊งปิ๊งดิกระทิง oh yeah ดูกกระทิง oh yeah มันน่าพุ่งชนจ จริง oh yeah oh yeah เป็นคนเดินดิน oh yeah ชอบแคปอยู่จริงๆ everything is oh yeah ผมทำจริง no cap โยกันเป็นจ้าจ้า everybody oh yeah สุดท้ายต้องโดนลอยแพบินบินบินกับฟ้าดูอะไรก็ oh yeah กำลังล่าเริง oh yeah สุดที่กับใครคว้ามันต้อง fucking oh yeah นั่นก็นางฟ้านั่นก็นางฟ้านี่ก็นางฟ้านั่นก็นางฟ้านางฟ้านางฟ้าตัวผมเป็นโจรมันจะสนเอานะถ้าถนัดเดินบนฟ้าผมถนัดเดินบนม้ารถถนัดคบช้าช้าซอยโจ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 อะคิโจตันละลา Oh yeah oh yeah I got that ring oh yeah เชลนางฟ้ามีจริง everything is oh yeah ที่หนึ่งในแก๊งนางฟ้าก็จะใครคว้าละลา oh yeah oh yeah แล้วผมเดินดิน oh yeah เข้ามาทำตาปิ๊งปิ๊งเด็กก็จริง oh yeah มึงกลัวกระทิง oh.